สวัสดีค่ะ เจอกับนัดแม่ค้าไทยบ้านกับอาหารแบบง่ายๆนะคะ วันนี้จะพาทำผักเสี้ยนดอง หรือว่าส้มผักเสี้ยนนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่เยอะค่ะ มีผักเสี้ยนค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้ว เกลือ ผักเสี้ยนใส่กับเกลือนะคะ เอาเกลือใส่ไปด้วยรอบแรก แล้วก็ขันค่ะ ประมาณนี้ก็พอนะคะ จะเห็นว่ามีน้ำเขียวๆของเขาออกมา เราจะเอาไปล้างน้ำค่ะ สัก3น้ำนะคะ เพื่อจะล้างน้ำเกลือกับ ให้มันกลิ่นหืนๆเขาหายไป ล้างแล้วก็บีบออกอย่างนี้นะคะ ทำง่ายค่ะ ส้มผักเสี้ยนเนี่ย แล้วก็จะเป็นการดองขั้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ผักเสี้ยนที่ล้างน้ำเรียบร้อยแล้ว ใส่เกลือไปนิดนึงค่ะ เที่ยวดองนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่เกลือไปแค่พอประมาณนิดนึง ข้าวเหนียวค่ะ ชูรสไปนิดนึง หรือถ้าใครไม่กินชูรสก็ เป็นน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เติมน้ำเปล่า เอาให้พอท่วมผักนะคะ ไม่ต้องเยอะ ข้าวเหนียวนี่จะช่วยให้ผักเนี่ยเปรี้ยวเร็วนะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่จะใช้เวลาในการดองนานขึ้น ใส่ข้าวก็จะคั้นเช้ากินเย็น คั้นเย็นก็กินเช้าได้ค่ะ ทำให้เปรี้ยวเร็วขึ้น เพื่อความชัวร์แตะชิมน้ำนิดนึงนะคะ ถ้ายังรู้สึกว่าจืดไปนิดนึงก็ใส่เกลือเพิ่มได้ค่ะ แต่ใส่เยอะเขาก็จะเค็มก็จะไม่ค่อยเปรี้ยว ก็จะใส่เพิ่มไปอีกนิดหน่อย เมื่อคั้นทุกอย่างเสร็จแล้ว ก็เก็บใส่กระปุกได้เลยค่ะ ใส่กระปุกที่มีฝาปิดนะคะ บีบลงนิดนึงค่ะ แล้วก็เทน้ำให้ท่วมนะคะ น้ำที่คั้นเมื่อกี้ นี่ค่ะหน้าตา ส้มผักเสี้ยนหรือผักเสี้ยนดอง หรือกิมจิแห่งแดนอีสานนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ